เอาละครับทุกคนเมื่อไม่นานมานี้ตัวเกมของ Black Clover M ได้เปิดให้ทุกคนดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับทาง Official ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเกาหลีและญี่ปุ่นดาวน์โหลดได้พร้อมกันแล้วนะครับและแน่นอนวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนดาวน์โหลดตัวเกม Black Clover M ในเวอร์ชันเกาหลีแล้วก็เวอร์ชันของญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ดาวน์โหลดไม่พอนะครับต้องอัพ patch ด้วยเช่นกันถ้าคุณไม่อัพ patch ก็จะเล่นเกมไม่ได้นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนมุดแบบฟรีโดยไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเดียวนะครับมาดูตัวอย่างก่อนนะครับตอนนี้ผมได้โหลดมาเรียบร้อยแล้วดูซิว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่าง teaser ที่เขาให้เล่นนะครับผมนี่ผมก็สามารถเล่นได้แล้วเพราะว่าเราโหลด patch เรียบร้อยส่วนตัวเกมนี้จะเปิดวันที่ 25 นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราลองเล่นดูหน่อยนะว่าเป็นยังไง นี่ครับ ทุกคนจะได้เล่นหน้านี้เลยถ้าคุณโหลด patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสวยมากครับผม ใครไม่อยากดูฉากนี้ก็สามารถกด time skip ใต้ description ได้เลยนะครับเป็น time เวลาเนาะอันนี้ให้ทุกคนดูไปก่อนแล้วกันว่าภาพสวยแค่ไหนนะครับมันคุ้มกับการรอคอยหรือเปล่าครับโอ้โห นี่สวยจัด นี่ครับโอ้โหปลาอะไรไม่รู้ฮะ อันนี้ในเรื่องผมไม่ได้ดูอ๋อไอ้นี่มันเป็นผู้กล้าใช่ไหม นี่ผู้กล้าเวทมนต์ฮะ โอ้ skill โคตรเท่เมื่อกี้คือ skill 2แล้วเนี่ยพระเจ้าจอร์จครับยอดมากไหนลอง skill ulti ดินี่น่าจะ ulti นะครับผม นี่ ดาบนะฮะ ทิ่มลงไปที่พื้น สามตาครับ โหสวยมากครับ โอ้โห เดี๋ยวนะดับปักพื้นแล้วก็เอานี่ล็อกเหรอเนี่ย เอาบอลเกงกี่ครับ เป็นสมุด มาแล้วฮะ โอ้โหอันบัลเลอร์เธอร์ นี่นะหรือจักรพรรดิเวทมนต์ นี่เขาอยากเป็นนะฮะเจ้าตัวหลัก แอสตาของเราคงจะไม่ได้ใช้เวทมนต์แบบนี้ละมั้ง
마침 내 마신 을 쓰러뜨렸답니다.
ก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ
마 도사의 빛은
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง teaser ที่เขาให้เราเริ่มเล่นก่อนแต่ว่าตัวเกมคงจะไม่มีเซิร์ฟให้เราเล่นตอนนี้นะครับวันที่ 25 พฤษภานี้ก็เตรียมดาวน์โหลดได้เลยนั่นเองโอเคครับเพื่อเป็นการไม่ได้รอเดี๋ยวเราไปสอนดาวน์โหลดกันเลยแล้วกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วทุกคนก็ไปกันเลยครับ
온 세 상을 밝 고 밝 게 비 추었습 니다. 이 것이 세 상의 새 벽이었습 니 다.
Villain is coming.
อันดับแรกเดี๋ยวผมจะลบตัวเกมออกไปก่อนเพื่อให้ทุกคนได้ทำตามกันได้กันเป๊ะๆนะครับผมผมลบเลยนะฮะสำหรับลิงก์ของตัวเกมจะอยู่ใต้ description นะครับทุกคนกดลิงก์ไปจะเป็นฝั่งญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็แล้วแต่นะครับลิงก์ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ใต้ description นั่นเองถ้าใครกดลิงก์เนี่ยก็ต้องมาหน้านี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนั่นเองครับ นี่ก็กดตรงนี้นะครับที่เป็นรูป APK แบบนี้ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่ขวามือบนนะครับให้ทำการเซฟไฟล์ แล้วก็ลงที่เราต้องการจะลงนะครับอันนี้ผมเซฟเรียบร้อยแล้วและทำการเปิดมาที่ไฟล์ของเราที่เราเซฟไว้นั่นเองแล้วเอาไฟล์ของเกมนะครับ ดึงลงมาข้างล่างครับดึงเข้าไปในโปรแกรม LD Player 9 ได้เลยนะครับถ้าใครไม่รู้ว่าใช้โปรแกรมอะไรครับผมแนะนำว่าเป็น LD Player เวอร์ชัน9 นะครับผมทิ้งไว้ใต้ description นั่นเองเรียบร้อยก็คือลากมาใส่ได้เลยเนาะลากมาใส่ได้เลยหรือคุณจะโหลดในนี้ก็ได้นะครับ Google ในนี้ก็ได้แบบเอาลิงก์มาใส่ในนี้ก็ได้เช่นกันนะครับได้2อย่าง โอเคจากนั้นนะครับมันก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางคนเนี่ยคอมช้าก็อาจจะต้องรอกว่าจะขึ้นก็สักพักหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ทีนี้เราอย่าเพิ่งเข้านะครับ ให้เราไปเตรียม VPN ก่อน อันนี้จะเป็นของเวอร์ชัน Android ส่วน iOS เนี่ยใน YouTube นะครับ ก็จะพิมพ์ไปได้เลยว่า วิธีการมุด VPN ไปเกาหลีหรือไปญี่ปุ่น อันนี้ผมไม่ต้องสอนก็ได้เพราะว่าหลายช่องเขาสอนอยู่แล้ววิธีการมุดไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมได้เลย โดยไม่ต้องกดลิงก์อะไรนะครับ หรือคุณจะมุดไปแล้วก็กดลิงก์ของผมก็ใต้ description ได้เหมือนกันนั่นเองครับนะอันนี้จะเป็นฝั่ง iOS คงไม่ต้องมีตัวอย่างอะไร YouTube มีเยอะแยะมากมายนะครับ ให้คุณพิมพ์ไปก็พอ น่าจะง่ายกว่า จากนั้นให้ทุกคนเข้ามาที่ VPN Gate ครับ เป็นเว็บไซต์ผมทิ้งไว้ใต้ description เช่นกันครับ ก็กดมาได้เลย ทีนี้ให้ทุกคนสังเกตประเทศที่เราจะมุดไปนะครับ นี่จะมี Japan หรือคุณจะไปเกาหลีก็ได้เช่นกันนะครับ สามารถที่จะดูได้ นี่จะเป็นเกาหลีครับปิกก็ได้นะครับ ว่าจะมุดไปที่ไหนสมมุติว่าผมจะมุดไปญี่ปุ่น ให้ทุกคนนะครับมองคำว่าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่นี่ครับ MSSSPT ถ้ามีติ๊กถูกเนี่ยแสดงว่าเราใช้ได้ ถ้าไม่มีคำว่าติ๊กถูกเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทุกคนไปที่ข้างล่างขวานะครับ Network นี่ Accept แล้วก็จะมีคำว่า VPN ขึ้นอยู่ ถ้าใครไม่มีนะครับให้เอาเมาส์คลิกขวา คลิกขวานะครับไม่ใช่ซ้าย แล้วก็ไปที่ Network นะครับ Connect ตรงนี้ได้ แล้วก็ไปที่ VPN ครับ เป็นช่องทางเดียวกันเดี๋ยวผมจะปิดหน้านี้แล้วก็เปิดให้ขึ้นมาใหม่นะครับ คลิกตรงที่ Wi-Fi ของเรานะครับ หรืออินเทอร์เน็ตของเรา กด VPN กด More VPN Setting ครับ จากนั้นนะครับก็จะมีคำว่า add VPN ขึ้นอยู่ ให้ทุกคนกดนะครับ จากนั้นก็มาก๊อปที่ MSSTP ครับ นี่จะมีคำว่า Public อยู่นะครับ อันที่ Public เนี่ยผมว่ามันใช้ได้ทุกอันเลยนะ แต่ถ้าเป็น VPN นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ให้ทุกคนก๊อปคำว่า Public ตรงนี้ไปนะครับ ถ้ามีนะ แล้วก็มาก๊อปวางที่ตรงนี้ครับ server name or address ครับ อันนี้เลย ส่วนชื่อนะครับจะเป็นอะไรก็ได้ก็คือญี่ปุ่นแล้วกันนะครับผมจะพิมพ์ว่าญี่ปุ่น 3 เพราะว่าผมมีหลายอันแล้ว แล้วก็ตรงที่ username เนี่ยครับ รหัสของเว็บไซต์เนี่ยจะเป็น VPN ทั้ง 2 อันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น username VPN แล้วก็รหัสผ่านนะครับ VPN เหมือนกัน แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ตรง Windows เนี่ยจะเป็น built-in เท่านั้นนะครับ ให้เลือกด้วยนะ แล้วก็กด save ได้เลยครับ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นญี่ปุ่น 3 จากนั้นก็กด connect ได้เลยครับ นี่ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ วิธีการ test ว่ามัน connect สำเร็จหรือเปล่า เราก็ รอดูก่อน ปึ๊บ อันเนี้ยไม่ได้นะครับ ให้เรา ลบตัวนี้ไปแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว บางอันมันได้ บางอันก็ไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนไปลอง connect หลาย ๆ ตัวดู อันนี้ผมก็ลองกดอันนี้ดูนะครับ อันนี้เพิ่งทำไป นี่เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นว่า connect และเราก็มาข้างบนสุดครับ เลื่อนไปข้างบนสุด จะมีตรงนี้อยู่ ให้เรากด reset ทีหนึ่งครับ ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะเขียนว่าไทยนะครับ VPN ก็จะไม่เปลี่ยน อันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลองกลับไปที่เมืองไทยดูนะ นี่กด connect ได้เลยนะครับ disconnect แล้วก็ reset ทีหนึ่งเห็นไหมครับ เป็นไทยแล้วแสดงว่าเราเนี่ยย้ายไปย้ายมาได้เต็มที่เลย เราทำถูกต้องแล้วนะครับ พอเรา connect เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าตัวเกมได้เลยจ้า ตัวเกมครับจะอยู่หน้าโลโก้ Unreal Engine เนี่ยค่อนข้างนานหน่อยถ้าใครเพิ่งเข้านะครับ อันนี้ผมเข้าไปสักพักแล้ว
Villain is coming.
นี่ก็จะขึ้นโลโก้ขึ้นมานะครับ ถ้าใครหลุดเนี่ยให้เปลี่ยนโปรแกรมตัวเล่นได้เลยนะ บางทีมันเราไม่รองรับนะครับ ก็กดยืนยันอันนี้นะครับ กด 3 ปุ่ม 4 ปุ่มหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็กด Grace ก่อนก็ได้ครับ เพื่อการดาวน์โหลดหา patch ก่อน แล้วก็กดสีส้มนะครับนี่เลย กดสีส้มนะ จากนั้นหน้านี้จะโหลดนานมากครับทุกคนปิด VPN ได้เลยถ้ามันขึ้นดาวน์โหลด เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะมาแล้วครับ นี่ถ้ามันขึ้นเป็น
그 리하여
เมกเป็นไบต์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
세계 는 깊고 긴 어둠에 갇히고 만 것이었습 니다.
อันนี้แสดงว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการนะครับ
마 신이 세 계 를 멸 망시키려 하 는 그때
กดเอา VPN ออกได้เลยครับ นี่กด disconnect ออกไป
한 명의 용감한 마도사가 나타난 것이었 습 니다.
แล้วสังเกตครับ นี่มันก็จะเร็วขึ้น ก็คือว่าอันนี้ก็จะกลับมาที่เน็ตไทยเรียบร้อย
세 계 의 새 벽을 가져오기 위해서.
เพราะเราแค่กระตุ้นเน็ตจากเกาหลีก็พอแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเน็ตไทยได้เลย สามารถดาวน์โหลดได้ ถ้าใคร connect เป็นประเทศเกาหลีอยู่ หรือว่าประเทศญี่ปุ่นของคุณอยู่นะครับ มันก็จะโหลดนานมากนะครับ ให้เราสลับมาเน็ตไทยได้เลย แล้วเราก็ใช้เน็ตไทยได้ยาวๆเลยครับ อันนี้ก็จะเข้ามาที่หน้าช่วงต้นคลิปนะครับ ที่ผมทำให้ ก็จะดาวน์โหลดได้ เราก็เล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ อย่างงี้ง่ายไหม ต่อไปจะเป็นของมือถือนะครับ มือถือบางคนมันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราก็มาที่ App Store ของเรานะครับ ก็พิมพ์ว่า VPN เกาหลีครับ มันจะมีเขียนว่าฟรีก็ได้ครับ แล้วก็กดเข้ามาโหลดสักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ รู้สึกว่าจะใช้ได้หมดเลยนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้อยู่ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็กดคำว่า connect to เกาหลี VPN ได้เลยครับ นี่มันจะใช้ให้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ นี่ ถ้ามันเริ่มนับเวลาแสดงว่ามัน connect เรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นโฆษณาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปิดไปได้เลยครับ ทีนี้ VPN ของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมง ในโทรศัพท์เราก็ทำตามเหมือนที่ต้นคลิปได้เลยครับ ก็คือเข้าตัวเกมแล้วก็ดาวน์โหลด พอถึงหน้าดาวน์โหลดเราก็เปลี่ยนเป็นเน็ตไทยได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ใต้ description นะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้หมดเลย พออยากเปลี่ยนเป็นเน็ตไทยเราก็แค่ disconnect ไปนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วฮะ ส่วนใครที่จะไปญี่ปุ่นนะครับ ก็พิมพ์เหมือนกันนะครับ ก็เขียนว่า VPN ญี่ปุ่นง่ายมากเลยนะฮะ Japan นั่นเอง แล้วก็เขียนว่าฟรีด้วยนะ เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นตัวนี้มาก็ใช้ได้หมดเลยครับ ตัวพวกนี้มันใช้ฟรีได้แค่ช่วงต้น ซึ่งไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับ นี่พวกนี้ได้หมดเลยนะ ก็เลือกมาสักตัวหนึ่ง บางคนมันใช้ตัวนั้นไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ก็โหลดสลับดูนะ โอเคครับสำหรับการดาวน์โหลดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น PC แล้วก็มือถือสำหรับเกม Black Clover โหลด patch นะครับผมก็เตรียมที่จะเล่นเกมในวันที่ 25 ครับ ก็เจอกันได้เลย ตอนนี้ผมเตรียมข้อมูลจาก test beta มาเรียบร้อยแล้วครับ ผม test มาหมดทุกอย่างแล้วระบบเกมค่อนข้างสนุกแน่นอนเดี๋ยวมีข้อมูลมาให้นะครับ ก็เตรียมกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ